Smile, sweet, sister, sadistic, surprise, party, we are.
เอาเลยครับผมซิกเลยที่ผมนะครับที่ขอไมค์ครับนะครับวันนี้ผมก็ทำการมาเล่นหนีตายจากน้ำท่วมนะครับผมนะหรือว่า Force Escape นะครับผมนะก็แบบนี้เป็นแบบมือถือครับผมก็ใครก็เล่นมือถือก็สามารถทางใต้คลิปเลยกันนะครับผมโอเคก็ลืมที่กระทืบไปคลิปนี้ครบ1,000ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาสแลปเลยเนี่ยนะครับผมโอเคนะครับผมก็นะครับผมมาเริ่มดีกว่านะครับเนี่ยครับผม MCBE เดี๋ยวมันต้องเป็น MCBE นะครับผม MCBE Force Escape นะครับผมหรือว่าหนีตายจากชั้นน้ำท่วมนะครับผมหรือว่าหนีตายจากน้ำท่วมที่ขึ้นมาทีละชั้นนะครับผมโอเคครับผมนะเช็คบินนี่คือ YouTube ของเขา Twitter ของเขานะครับผมเนี่ยมีแบบอื่นด้วยคือ Dead Run นะครับผมก็ใครอยากว่าเล่น Dead Run ก็สามารถมาโหลด map ได้เลยนะครับผมโอเคอย่าว่ามันเพย์ไปกดดีกว่านะครับผมกดนะครับผมก็คืออะไรห้าม PVP นอกจากเพื่อนคนอื่นนะครับผมห้ามใช้ความโกงถ้าจะให้หาปุ่มแล้วก็ต้องแบบมีซาวหรืออะไรต่างๆนะครับผมอันนี้คือสร้างมาจากเว็บ MCPEDL นะครับตามนี้เลยนะครับผมก็ใครว่าเล่นแบบนี้ก็สามารถให้เครดิตใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าให้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมแบบสร้างโดย MCMCPE 1 2 3 4ชื่อยาวเลยนะครับผมโอเคผมก็ original มาจากนะครับผม Inspiration from the Crazy Box นะครับผมเราบอกอ๋อและแรงบันดาลใจมาจากไอเกม Roblox นะครับผมที่ชื่อว่า Roblox Force Escape นะครับผมโอเครู้สึกว่าเกมที่แบบมีต้นแบบมาจาก Roblox มาอยู่ในเกมไหมครับมันจะสูงแค่ไหนผมก็ไปเราไปดูดีกว่านะครับผมไปกันเลยผม Open the Gate ไปเลยผมตอนนี้เป็น gate แล้วโอ้โหสวยงามนะครับ Open Gate แล้วนะครับผมนี่อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะอันนี้คือนอแลบอันนี้คือแบบมีหลายที่นะครับผมมี3ที่เลยนะผมต้องเล่นแบบว่าหลายๆที่เนาะโอเคนะครับผมมาเราเริ่มที่ Factory หรือว่าโรงงานนะครับผมไปเลย Factory นะครับผมโอเคมาเราดีกว่าผมไปกันเลยผมสตาร์ทเกมปุ๊บตอนนี้กำลังเริ่มเกมนะครับผมปุ๊บโอเคมาแล้ว Factory โอเคเราต้องแบบว่า3 2 1หนีเลยเราต้องแบบว่ากระโดดแบบว่าเป็น parkour ผมซึ่งเราต้องทำการ checkpoint นะผมเลยเดี๋ยวหรือเปล่านะตอนนั้น checkpoint ไม่เกี่ยวที่เลยเดี๋ยวนะต้องหนีนะครับผมซึ่งมันจะมีเวลาให้เราหนีเดี๋ยวให้เวลาให้หนีให้เวลาประมาณ30วิครับผมเฮ้ย เราบอกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว ชิปมันถ้าเราแบบว่าไปไม่ทันมันจะแบบว่าค่อยๆแบบว่าไงเดี๋ยวค่อยๆที่แบบจะขึ้นมาครับผมดูนะดูนะรอ10วิผมรอ10วินะ รอ โอเคใส่3 2 1โอเคองค์กดเลยครับผมแล้วก็จะบอกว่านี่เลยต้องบอกว่าเนี่ยผมมันก็จะค่อยๆขึ้นทีละชั้นนี่ผมซึ่งถ้าโดนนี่คือว่าเราจะตายนะทีผมโอเคฟึบเรียบร้อยผมเฮ้ยเดี๋ยวต้องแบบขึ้นอีกเนี่ยชิบหายแล้วเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเอ๊ะ โอเคเดี๋ยวเอานี่ โอเคกดตรงนี้ นี่ครับผมจะแบบมีขึ้นมาเนี่ยมีเพจเราขึ้นดีครับผมเฮ้ยเดี๋ยว เพื่อน โอเคไปอีกปุ๊บโอเค ชึบโอเคเฮ้ย มันเริ่ม โอ้ยต้องหนี ป่ามีอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี่ ตรงนี้ต่อ นี่ตรงนี้โอเคนี่แล้วก็เสียพอยตรงนี้ โถ่เดี๋ยวตรงนี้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 โอเค เราไปเหยียบหมดเลย ต้องไปเหยียบให้หมดนะครับผมคือถ้าเหยียบหมดเนี่ยคือว่าเราแบบจะแพ้ทันทีครับผม เฮ้ยโถ่เดี๋ยว เฮ้ย20 วิ20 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 วิโคตรลุ้นโคตรลุ้นเดี๋ยว มันลุ้นมากชมมันลุ้นลุ้นมันลุ้นมันลุ้นชีวิตผมเนี่ย เดี๋ยวต้องแบบว่าขึ้นนี้ ชึบโอเคนี่ละอย่างนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ชึบโอเคเรียบร้อย game over เรียบร้อยเมสกัจังออกจากที่นี่เรียบร้อยแล้วผมโอเค นี่ครับผม congratulation ยินดีด้วยคุณออกเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะตามนี้เลยเราสามารถไปอะไรอ่ะโดนไม้ไฟเหรอ โดนไม้ไฟ โอ้ โหสุดยอดไปเลยนะครับผมเฮ้ยผมรอดนะคือไม่รอดแน่โอเคผม return to lobby ครับผม โอเค return lobby ครับผม ดูซิว่าจะมีอะไรให้ผมได้ไหม น่าจะไม่มีนะครับผมมีแค่นี้แหละโอ้โหนบอะไร อันนี้ I'm sorry ครับขอโทษนะครับโอเคบอยแบบนี้ถือว่าเป็นความ easy มากๆเลยนะครับผมโอเคก็ถ้ามีอย่างอื่นผมก็จะมาเล่นต่อแต่นะผมว่ามันนี้สนุกครับผมคือมันจะมีความลุ้นนะครับโอเคก็ถ้าว่าคลิปสั้นนี้ก็ต้องขอโทษเลยกันนะครับผมโอเคก็ขอมาดูคลิปนี้แล้วผมก็ใครชอบอย่าลืมที่จะกระทืบคลิปนี้ครบ10,000ไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์นะครับขอมานะครับผมโอเคอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมโอเคผมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ผมคลิปหน้าแล้วกันนะผมโอเคลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบาย